สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ 16 นาฬิกา ได้เวลา เข้าหลังเวที ได้เวลาอาบน้ำ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าน้ำบ่ไหลครับ น้ำบ่ไหลไฟก็ดับบัดนี้อ้าว บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ครับ มาหลังเวทีนะ มาแล้วพี่น้อง โอ้โห ครับตลาดแลงๆครับ นัดซุปตาเขาดึงซุปตาสนั่นเลยพุ่น ไปดูแลซุปตานะสวัสดีครับ
ท่านชัย ท่านมาอามาตย์มาดูกับข้าวฉันสิเนี่ยไปซื้อข้าวสวยมาเร็ว
โอ้ย มันก็สุดยอดแล้ว ไก่ใช่ไหมนี่
ใช่
แกงเผ็ดบ่
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดไก่ครับ ฝีมือแม่นุ้ยนะครับ
อือหือใครไม่กินก็ไปนอนโรงพยาบาลเลย
โอ้
เพิ่นไปตลาดจ้ะ ตลาดข้างหน้าไหมจ๊ะเนี่ยตาย ตลาดอยู่ข้างหน้านี่ จ้า
อร่อยมาก อร่อยมาก บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ รถ มื้อแลงมาม่วนนำกันครับบ้านตาดทอง ตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ครับ ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ชูมูฟเอชจัดให้นะครับผม บรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ โอ้ย ยายดู อาบน้ำแล้วบ่ ทำอะไร
อาบแต่มาฮอดน้ำมันไหลเพิ่นบ่เปิดน้ำ
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
ไปอาบตลาด
อืม
อาบตลาด
ตลาดมีห้องน้ำอยู่
แม่นบ่ อ่ะบรรยากาศแลงๆครับ ป้าน้อย
คิดเอาเลยปะ คิดเลยดิ
ข้อยละ
เอางานนี้อันอีกงานหนึ่งเด้งานที่7ได้มื้ออื่นรับงาน
เอ้าก็อยากจ่ายเนาะ
จ่ายมื้อนี้เลยโอเค ใจใจใจ
เออ
เอาไปเลยเดี๋ยวคิดให้เลย
เออ พอเราถามมื้อแลงก็โอ๊ย
เอาเดี๋ยวนี้แล้วมันว่างเดี๋ยวนี้
บ่ได้คิด เออไปๆๆ
พระหาหมองให้เขาเอารถพระเขามาจอดอยู่
อืมอืมครับ
ในน้ำกลางเต้นมั่วลอยป่วยตายไป
ๆมันแคบมันแคบ
มันมาเบิ่งคู่มือหมองเก่าเคยเฮ็ดแนวก็เฮ็ดแค่นั้น
อืม อืม
รถลำโพงเครื่องปังต้องจงไว้ท่าเขา
อืม อืม
มองทางนี่ก็คือ เต้นเลาะเนี่ยไว้ให้รถพระ
อืม
กับรถบอดสองคันขาดบ่ได้สิบ่อยู่ข้างสิอยู่กลาง
รถพยาบาลไปซ่อมมาแล้วบ่
บ้านเห็นนี่
บ่
เอาไป
เอาไปคิด
เจ๊
ครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับกับค่ำคืน นี้นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับลำเพลินเจริญใจ นำความม่วนความซื่นฝากพี่ต้อนน้องนะครับ สถานที่คับแคบนะครับ แต่ว่าเดินปูนครับพี่น้อง บ่ต้องถามหาฝนนะครับเพราะว่าตอนนี้เข้าสภาพอากาศหน้าหนาวแล้วนะครับ เพิ่งตื่นพี่น้องนอนอยู่วัด วัดก็น้ำบ่ไหล เอ้าบ่ว่า ไปนอนอั่นไปอาบ ตลาด เมียอ้ายปะจะอาสารับเอา
นั่นแหละเต้นอย่ารู้กับดูเอา
บรรยากาศหลังเวทีนะครับ
เยอะ ง่ายไหมขนาด เอาพักกัดจมซอยแน่
ย้ายไปอยู่ไส
ง่ายไปผูก
ติล่ะ ย้ายเต็นท์แม่นบ่
มาเลยอีบอด
เขาให้ย้ายบ่ เฮ้อ เฮ้อปุโลกเพิ่นให้ย้ายบ่ ยับบ่
ยับลุก
ย้ายไปอยู่ไส
เอาเต้นนั่น
ย้ายไปอยู่ไส
พูนติดเต้นแดง
มาแม่สาม
ว่าว่างจี พอไป
เอาจะไปเถอะ มาพี่บ่มาพี่บ่ มาหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ว่าสุดกูบอกสวยสัว สุดฉันบอกสวย
หนึ่งสองอ้าว โอ้ยมีแต่ผู้ชาย สวยงามครับ
บางสุดคนยกเต้นทุกสิ่ง
โอ้รถพาสิเขาหันนั่นบ่
รถพาสิเขาใส่บ่มีของเขากัน การจึ๊ก มาเชียร์เชียงปันเขามาแล้วนี่หมดติดเขาบ่ได้
มาหาทำนี่ก็เข้าบ่ได้ตัวเนาะ แล้วเขาได้คือเก่าล่ะ
โอ้ยอยากกินน้ำสะอาดสะอาด
จมอยู่เด้เนาะก็บ่จมให้จังได๋
แม่นโอ้มันแคบ
อย่าเฝ้า อย่าหมูหมูอยู่เพีย
มุ่นหลายถึง
ไปจะกวนไหลนะ
เออเออ
เหรียญหน่อยเห็นมาของเมียกันใช้น่ะ เดี๋ยวเรากระดาเขาดอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อยากกินน้ำสะอาด
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ตีก็ปวดแล้ว
ก็เปิดลูกพี่ก่อนแน่แน่อย่าเฝ้าที่แบบกินน้ำก่อน
สิเป็นไงถ้าเป็นหน้าผู้เอ
เออ
นั่นไหม
เอาอ่านไปกับหูนี่แหละ
เออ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 
โอ้ยอยากกินน้ำสะอาดสะอาด
ครับพี่น้องยางเลาะเบิ่งครับ มีสาดขายบ่ สาดขายบ่ บรรยากาศยามแรงๆครับ นี่ครับบรรยากาศ สดๆ ที่ตลาดธาตุทองรถตาดทอง ชูมูฟเอส ชูมูฟเอส คลื่นดีสัญญาณดี ใช้10 เมก โหลดมือละ8คลิปก็บ่มีปัญหา ครับบรรยากาศหน้างานนะครับ มาพี่น้องมาม่วนนำกันครับมื้อแลงครับบ้านตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ได้สามติ
ตามโลกหมด
มีเพลงบอกเลยเด้อ
อ๋อตลาดเงียบแล้วดอก
แม่นบ่ มาบ่กล้าย่างไปไสนี่ ย้านมีเพลง อ้าวสวัสดีครับ เดี๋ยวมาเล่นนำ
จ้าอยู่ตลาดป่า
เมื่อคืนนี่คือบ่ไป
โอ้ย บ่ไป
เออ โอ้สุดยอดครับตลาด หม้องใดเขาให้อาบน้ำน่ะ อ๋อห้องน้ำบ่อ๋อ
เย่แม่ดิ
ครับพี่น้องตลาดครับ โอ้ ขายดีขายดี
โอ้ เมาไอติมเด้อ
โอ้ไอศกรีมก็มี
พ่อนั่นไอ้นั่นบ่อย นี่นาที่เป็นแผ่นนะไอ้นั่น
ไปครับมันเหลืออีกหลายมื้อ
ไอ้นั่นมาหรือว่า
ฝันไปก่อนก็ได้
พาพี่น้องมาเลาะเที่ยวตลาดครับ อยากปล่อยปลาไหลจังเลยอ่ะ โอ้ตลาด สุดยอดเลยตลาดครับ อืม
จะไปต้มกันนะเนาะ
แต่ขี้กระเดือนมันก็ย้านอยู่ <laughs> โอ้บรรยากาศดีครับ ครับพี่น้องโอ้ ไปยังปลุกลุกนี่
คืออะไรอ่ะ
พี่น้องพายางตลอด
กระซากเหรอ
พายางเลาะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะครับ ตลาดตาดทองนะครับอำเภอ เมืองจังหวัดยโสธรครับพี่น้องหรือว่าโอ้ <laughs> หรือว่าอันกล้องขาหน่อยขาแม่ครับ พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ สดๆเลยนะครับ จักสิซื้อหยัง เออเดี๋ยวจะซื้ออยู่ โอ้ให้พี่น้องได้เบิ่ง วิวบรรยากาศนะครับโอ้สาธุเด้อปู่เอ้ย ขอบคุณพี่น้องครับผม พาพี่น้องเลาะตลาดนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ หรือว่ากานต์ชัยร้อยคลิป พาพี่น้องเลาะตลาดนะ
ใส่พอดี
ของกินหลาย โอ้ไก่บ้านเป็ดเยอะแยะมากมาย อยากให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ดูครับ ของกินเยอะมากครับ อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อ